สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับนี่ คลิปวิดีโอนี้เรายังอยู่ที่สวนผึ้งราชบุรีกันอยู่ เมื่อคืนนี้เนี่ยเราไปนอนกันที่ภูอิงทานแคมป์มา ที่ผมอยู่ที่ราชบุรีกันอยู่ ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงครึ่ง ผมจะพาทุกคนเดินทางไปที่เขาหินงูครับ ผมจะพาไปที่มุมลับ ที่ไม่รู้ว่าตอนนี้ลับอยู่หรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันเลย นี่ อันนี้ของพร้อม เมื่อคืนเราไปนอนที่ภูอิงทานแคมป์มา อากาศหนาวมากเมื่อคืนนี้ที่สวนผึ้งเนี่ย เดี๋ยวเราออกเดินทางเลยดีกว่า ผมก็ ไม่รู้ว่าเราจะถึงกันประมาณกี่โมง เพราะว่าผมก็ไม่เคยไป จุดที่เราจะไปเนี่ยเป็นมุมลับเขาหินงู เดี๋ยวผมจะทิ้ง Google Map ไว้ให้ ถ้าใครอยากจะไป เดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยดีกว่าไป let's go บรรยากาศสองข้างทางนี่สดชื่นมาก บรรยากาศร่มรื่นดีครับผม ต้นไม้เขียวขจีเลย ฟ้าก็เริ่ม ครึ้มๆมาแล้ว ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่า บรรยากาศที่สวนผึ้งนี่ดีมากครับ อันนี้เป็นการมาครั้งแรกของผมเลยนะ ที่ราชบุรีแหละ เมื่อคืนนี้ผมไปนอนที่ภูอิงทานแคมป์มา บรรยากาศหนาวมาก วันนี้บรรยากาศดีจริงๆครับ ยอมรับเลยสวนผึ้งเนี่ย สดชื่นมาก ได้กลิ่นไอของความสดชื่นเลยสองข้างทางเต็มไปด้วยต้นไม้ มันเป็นสีเขียวๆมองไปมันก็เพลินตาดีนะ ผมชอบครับผมเวลาขี่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ย แล้วเจอบรรยากาศข้างทางแบบนี้เนี่ยโห สุดยอดครับ ตอนนี้เราใกล้จะถึงแล้ว ดูจากมุมนี้เนี่ยโอ้โหสวยมาก ตอนนี้ผมยังอยู่ถนนใหญ่อยู่นะ แต่มองเข้าไปฝั่งนี้เนี่ย วิวสวยมาก เดี๋ยวเรา เข้าไปข้างในกันเลยดีกว่า ไปทางไหนวะเนี่ย ซ้ายหรือขวาเลย ไปซ้ายกันนะครับผม ลงไปซ้ายดีกว่า ทางขวาเมื่อกี้เหมือนเหมือนมันเป็นห้องน้ำหรืออะไรก็ไม่ไม่รู้อ่ะ แต่เราลงไปทางซ้ายดีกว่า โอ้บรรโอ้โหสวยมากครับผม บรรยากาศดี ตรงนี้ก็เป็นต้นไม้นะสองข้างทางเลย อ๋อโอเคมีรถคนออกมาจากด้านในอยู่ แสดงว่าด้านในเข้าไปได้ โอเค โอ้ ดินมันก็ค่อนข้างขรุขระหน่อยนะครับผมไม่ใช่ดินนี่ถนน ถนนมันเป็นแบบพื้นแบบเป็นหินหินน่ะ ผมไม่รู้เขาเรียกอะไรอ่ะ แต่พื้นมันมีแต่หินน่ะมันก็เลยขับยากหน่อย โอ้เลี้ยวซ้ายตรงนี้ดีกว่า อ่าโอเค ใช่ใช่ตรงนี้ถึงแล้วเนี่ย นี่เรามาถึงแล้ว โหนี่สวยมาก ตรงนี้จะเป็นช่องเขานะแล้วตรงนี้จะเป็นแอ่งน้ำ ยาวไปฝั่งนี้ แต่ผมไม่มั่นใจนะว่าเล่นน้ำได้หรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบจริงๆต้องขออภัยครับ เนี่ยมันจะเป็นช่องเขาช่องหินเงี้ย อันนี้เป็นทางที่เราเข้ามา ก็มาถ่ายรูปมาเช็คอินที่นี่ สวยๆครับผมมีมุมสวยๆอยู่ เนี่ย ตรงนี้ก็จะมีลานให้แบบ มาถ่ายรูปมีอะไร สวยจริงครับผม มุมนี้นี่สวยมากครับ โอ้ เป็นมุมที่สำหรับ ถ่ายรูปนี่สวยมากเลย ก็อยากให้ลองแวะมาดูครับผมถ้าใครมาเที่ยวราชบุรีเนี่ย ก็แวะมาถ่ายรูปมาเช็คอินที่นี่ มุมลับเขาหินงู เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Google Map ไว้ให้ แต่ผมบอกไว้ก่อนนะที่นี่ไม่เหมาะสำหรับการกางเต็นท์เพราะว่าที่นี่ไม่มีห้องน้ำและกลางคืนเนี่ยมันเปลี่ยวมากครับผม แต่ถ้าใครอยากจะมาถ่ายรูปพรีเวดดิ้งหรือจะมา ถ่ายรูปสวยๆเนี่ยเข้ามาได้ครับผมแต่ถ้าจะมาแบบถ่ายรูปพรีเวดดิ้งหรือว่ามาทำกิจกรรมเนี่ย ก็ ต้องติดต่อขออนุญาตทางกรมป่าไม้เข้ามาก่อน เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เบอร์โทรของกรมป่าไม้ แล้วก็อุทยานเขาหินงูไว้ให้ครับผม ถ้าใครอยากจะมาถ่ายรูปมาพรีเวดดิ้งเนี่ย ก็สามารถมาได้ แต่ต้องขออนุญาตเข้าไปก่อนนะ ถ้าแบบว่าถ้าจะมาเที่ยวเฉยๆหรือมาถ่ายรูปเช็คอินสวยๆเนี่ยลงเฟซลงโซเชียลเนี่ยมาได้เลยครับผม แต่ถ้าจะมาแบบเป็นกองถ่ายมาทำกิจกรรมอะไรเงี้ยต้องขออนุญาตก่อน อ๋อแล้วก็อยากจะขออีกอย่างหนึ่งก็คือ ที่เห็นตั้งแต่ทางเข้าเข้ามาเนี่ย ขยะเยอะมาก ถ้าเกิดว่าใครนำขยะเข้ามาเนี่ยก็อย่าลืม เอาออกไปด้วยครับเพราะว่า นักท่องเที่ยวคนต่อๆไปเนี่ยจะได้มี สถานที่สวยๆ ให้ได้มาถ่ายรูปให้ได้มาเช็คอินกัน บรรยากาศดีจริงๆครับที่นี่นี่ สุดยอดเลย แล้วก็ สุดท้ายนี้ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยถ้าใครชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย ส่วนคลิปวิดีโอหน้าเนี่ยผมจะพาไปที่ไหนเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามกันเอาไว้จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย เจอกัน อี พี หน้าครับผม แต่ที่นี่สวยจริง เอาละเจอกัน อี พี หน้า